อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ ออเรเลียง ชูอาเมนี่กองกลางเรอัลมาดริดงดแสดงความเห็นเรื่องกระแสย้ายทีมของคิเลียน เอ็มบัปเป้จากปารีสแซงต์แชร์แมงสู่ซานติอาโก เบอร์นาบิวของแบบนี้ถึงเวลาก็เห็นเอง เอ็มบัปเป้การันตีสัญญาแค่เดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ส่วนฤดูกาลหน้าออปชั่นผู้เล่นสามารถปฏิเสธใช้เพื่อหลุดเข้าตลาดฟรีเอเย่นต์แน่นอนมาดริดคือช้อยเดียวในใจ แต่ทีมเมทเฟรนช์แมนรู้มารยาทรูดซิปปาก เอ็มบัปเป้มามาดริดงั้นหรือเขายังไม่ได้บอกอะไรผมเลย หรือต่อให้เขาบอก ผมก็ไม่อยากแพร่งพรายต่อ พวกเราคุยเรื่องทำนองนั้นในห้องแต่งตัวเพราะคือหัวข้อสำคัญ เราก็หวังอะไรให้มันนิ่งสักทีระหว่างสัปดาห์ที่จะมาถึง ถ้าที่จะแพ้แชร์ไม่อยากเสียฟรีหวังต่อรองใช้ออปชั่นผู้เล่นไปก่อน จากนั้นค่อยมีอำนาจต่อรองตั้งราคาขาย วิกเตอร์โอซิเมนเตรียมกลับมาลงซ้อมให้นาโปลีอีกครั้งในวันพุธนี้ กองหน้าวัย ยี่สิบห้า เดินทางไปช่วยทีมชาติไนจีเรียในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นแต่อกหักได้เพียงรองแชมป์หลังจากปาชัยไอวอรี่โคสต์รอบชิงชนะเลิศ ตอนนี้โอซิเมนเดินทางกลับอิตาลีเป็นที่เรียบร้อย รายงานจากกัสตาเดลสปอร์ตเผย ดาวเตะนาโปลีเตรียมลงซ้อมเต็มรูปแบบภายในวันพุธนี้ โอซิเมนลงสนามในฤดูกาลนี้ไปแล้ว สิบแปด นัดทำไป แปด ประตูกับ สาม แอสซิสต์ เกมต่อไปของนาโปลีจะเปิดบ้านรับมือเจนัววันเสาร์นี้ ต่อด้วยปะทะบาร์เซโลนาในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกและออกไปเยือนกายารี คาดว่าหากโอซิเมนผ่านการฝึกซ้อมแบบไม่มีปัญหา ทีมแพทย์พร้อมอนุญาตให้เตะกลับมาลงสนามในนัดต่อไปทันที ก็ต้องรอดูว่ามาซารีจะส่งลงเล่นเป็นตัวจริงเลยหรือไม่ มิโลสลาฟโคเซ่เชื่อบาเยิร์นมิวนิกจะเป็นฝ่ายที่ผ่านเข้ารอบต่อไปในการเผชิญหน้ากับลาซิโอในรอบ สิบหก ทีมแชมเปี้ยนส์ลีก อดีตกองหน้าวัย สี่สิบห้า กล่าวถึงการเผชิญหน้ากับสองสโมสรเก่าอย่างบาเยิร์นมิวนิกและลาซิโอในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีม โดยเชื่อว่าเสือใต้จะฝ่าด่านอินซีกรุงโรมผ่านเข้าสู่รอบต่อไปตามเป้าหมาย โคเซ่มีความผูกพันกับทั้งสองสโมสร หลังเคยค้าแข้งให้กับบาเยิร์นช่วงปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบเอ็ด ลงเล่น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นัด ซัดไป ห้าสิบสาม ประตู ก่อนจะย้ายไปอยู่กับลาซิโอช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบหก ทำ หกสิบสาม ประตูจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นัด ก่อนสองทีมเก่าของอดีตกองหน้ารายนี้จะพบกันในรอบ สิบหก ทีม นัดแรกของรายการแชมเปี้ยนส์ลีกวันพุธนี้ แม้ลาซิโอจะมองหาโอกาสโค่นบาเยิร์นมิวนิกที่กำลังสูญเสียความมั่นใจ หลังปราชัยต่อเลเวอร์คูเซ่น สามศูนย์ ในบุนเดสลีกาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แต่บาเยิร์นยังคงเป็นทีมที่มีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีม ตามมุมมองของโคเซ่ ผมเป็นคนประเภทที่คอยช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสอยู่เสมอ ในกรณีนี้อาจเป็นลาซิโอ เพราะผมเล่นอยู่ที่นั่นมานานกว่าที่บาเยิร์นมิวนิกหนึ่งปี ผมคิดว่ามันเป็นความท้าทายที่น่าตื่นเต้นมากกว่าครั้งล่าสุด แต่ผมเชื่อว่าบาเยิร์นจะยังคงผ่านไปได้ ก่อนหน้านี้บาเยิร์นเคยเผชิญหน้ากับลาซิโอในรอบ สิบหก ทีมของรายการแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งบาเยิร์นเป็นฝ่ายผ่านเข้าสู่รอบต่อไปด้วยสกอร์รวม หก ประตูต่อสอง นาโปลีเริ่มมองไปยังการทำงานในตลาดซัมเมอร์ และมีการยืนยันว่าพีโอเตอร์ซิลินสกี้จะย้ายไปอินเตอร์มิลาน โดยสโมสรเนเปิลต้องการมิดฟิลด์หนึ่งจากสองคนที่เล่นในเซเรียอามาทดแทนเขา ตัวเลือกแรกยังคงเป็นลาซา ซามาซิส ตามการอัปเดตของกัลโช่แมร์คาโต นาโปลีพยายามอย่างหนักในการนำซามาซิสมายังถิ่นซาดิโอนามาราโดน่าเมื่อช่วงเดือนมกราแต่ไม่สามารถตกลงกับอูดิเนเซ่ได้ มีรายงานว่ากองกลางวัยยี่สิบเอ็ดกำลังพูดคุยกับยูเว่ถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมช่วงซัมเมอร์ และพ่อของเขาก็เป็นหนึ่งในตัวแทน ก็ได้ไปร่วมชมเกมที่สนามอาลีอันสเตเดียม ในนัดที่อูดิเนเซ่บุกชนะไอมาลายยูเวนตุส หนึ่งศูนย์ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา หากนาโปลีพลาดตัว ตัวเลือกสองของพวกเขาคือลูอิสเฟอร์กูสัน มิดฟิลด์ทีมชาติสกอตแลนด์ของโบโลญญา ต้องใช้เงินอย่างน้อย สิบแปดถึงยี่สิบ ล้านยูโรในการเซ็นสัญญากับเฟอร์กูสันมาจากโบโลญญา ตามการรายงานจากกัลโช่แมร์คาโต นอกจากนี้นาโปลียังสามารถกลับไปยังดัลลาดาเพื่อเจรจากับโบโลญญาสำหรับกองหลังอย่างแซมเบอร์โกมาที่ได้รับคำชื่นชมจากแมมมองของสโมสรด้วย